หนุ่ม ศรรามตอกกลับเจ็บแสบ โพสต์ภาพกรวดน้ำให้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หลังโดนอดีตภรรยาโพสต์อุทิศส่วนบุญกุศลให้ เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อหนุ่ม ศรราม ออกมาประกาศหย่าภรรยาสาวติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โดยระบุข้อความยาวเหยียด ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน และโทรศัพท์มาหาหลายครั้ง เรื่องทางด้านการติดหนี้หรือการยืมเงิน ซึ่งต่อมาทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการดังถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว ที่เกิดกับเจ้าตัวโดยติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้กล่าวว่า ความจริงคือหย่ากันตั้งแต่เดือนมกราคม ไม่ใช่การหย่าแก้เคล็ดแต่อย่างใด ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอทำบุญใส่บาตรยามเช้า หลังโดนอดีตสามีหนุ่มศรรามไล่ออกจากบ้าน ซึ่งทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ก็ยังคงทำบุญเช่นเดียวกับตอนที่อยู่กับหนุ่มศรราม โดยทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ระบุแคปชั่นไว้ว่า เอาบุญมาฝากนะคะ และล่าสุดเช่นกันหนุ่มศรรามนั้นได้ตอกกลับเจ็บแสบ โพสต์กรวดน้ำให้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หลังโดนอดีตภรรยาโพสต์อุทิศบุญกุศลให้ ซึ่งงานนี้หนุ่มศรรามได้โพสต์ระบุข้อความว่า อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับผม แฮชแท็ก การกระทำสำคัญกว่าคำพูด แฮชแท็ก ซามูไรพ่อลูกอ่อน แฮชแท็ก ติดดินแต่บินได้ แฮชแท็ก เอส ที วี จี